มองไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีจริงเขาคนนี้ทำให้ทุกสิ่งล่องหนได้จนใครๆก็เรียกเขาว่า Invisible Man ทำไมบ้านรกขนาดนี้เก็บให้เรียบร้อยเลยนะได้จ้ะได้จ้ะจาน ทําให้ล่องหนได้แต่เอกสารค่าบ้านไม่ต้องล่องหนได้ไหมย้ายบ้านมา3ามเดือนแล้วยังไม่เจอเลยพี่ไม่รู้พี่ไม่ได้ทําจอที่รักพี่เขาไม่ได้ทําให้ล่องหนหรอกครับแต่เพราะย้ายเข้าบ้านใหม่แล้วไม่ได้แจ้งอัปเดตท,ที่อยู่กับ S C B ต่างหากเราจะต้องทอํายังไงอะ่ะก็แค่นําบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมสมุดบัญชีเงินฝากไปอัปเดตข้อมูลที่ S C B ได้ทุกสาขาหรือจะอัปเดตผ่านแอปพลิเคชัน S C B E C ก็ได้ง,ง่ายๆแค่นี้ไปทำ ไปอัปเดตข้อมูลกับ S C B ชีวิตดีไม่ง้อฮีโร่